ครับพัดลมโซล่าเซลล์หน้า 14 นิ้วที่ลูกค้าตามหามานานนะครับนี่คือพัดลมโซล่าเซลล์มาพร้อมกับแผงแยกครับลูกค้าตัวนี้เป็นแผงโซล่าเซลล์ที่จะคอยชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ในตอนกลางวันนะครับลูกค้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นพัดลมโซล่าเซลล์ที่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับเพราะตัวนี้มาพร้อมกับออปชั่นเจ๋งๆในตัวทั้งหมด 4-5 ออปชั่นครับลูกค้าครับตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดครับลูกค้านะครับเวลาเราชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ในตอนกลางวันเสร็จปุ๊บนะครับเรากดเปิดนะครับนี่คือความแรงของพัดลมในระดับที่1นะครับลูกค้าถ้าลูกค้าบอกเฮ้ยมันไม่เย็นอ่ะนะครับต้องการเปิดโหมด2เราสามารถกดเปิดระดับที่2เพื่อเพิ่มความแรงของพัดลมได้ครับลูกค้าผมไปดูนะครับโอ้โหความแรงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับลูกค้าใช้งานได้ดีมากๆครับและยังมาพร้อมกับ ระบบส่ายครับลูกค้าตัวนี้สามารถกดส่ายครับลูกค้าเราอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ตามสวนสามารถกดส่ายพัดลมตัวนี้ได้อีกด้วยครับลูกค้าครับและยังไม่พอครับลูกค้าครับตัวนี้ยังมาพร้อมกับแสงสว่างในตัวพัดลมนะครับลูกค้าผมบอกเลยว่าใครได้ไปบางคนเอาไปนอนเต็นท์นะครับมีแสงในตัวของพัดลมได้ด้วยครับ ที่สำคัญนะครับลูกค้าครับตัวนี้ไม่ใช่แค่ให้ความสว่างครับลูกค้าแต่ตัวนี้ยังสามารถเสียบ USB นะครับและสามารถเสียบสายชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้อีกครับลูกค้าผมจะทำให้ดูนะครับบางคนบอกเฮ้ยนอนที่นาแล้วมันไม่มีสายชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับเราสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ผ่าน พัดลมเราได้ครับลูกค้าโอ้โห เรานอนดู Facebook เรานั่งดู YouTube เราดู TikTok แบบสบายๆครับลูกค้าผมบอกเลยว่าตัวนี้ชาร์จแบตในตัวได้ด้วยครับลูกค้าดีมากๆครับและบางคนบอกเฮ้ยแล้วถ้าวันไหนที่แดดไม่แรงนะพัดลมมันจะใช้ได้ไหมตัวนี้ลูกค้าครับมาพร้อมกับสายชาร์จต่อตูดที่สามารถชาร์จไฟบ้านก็ได้ครับลูกค้าถ้าเราชาร์จไฟบ้านตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติทั่วไปครับชาร์จไฟบ้านก็ได้ชาร์จแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้ครับลูกค้าครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานได้ดีมากๆครับและวันนี้ครับลูกค้าผมมีของแถมให้ลูกค้าครับใครซื้อตอนนี้ครับลูกค้าผมแถมหลอด LED ให้อีก2ดวงครับลูกค้าครับตัวนี้ให้ความสว่างมากๆครับแล้วบางคนบอกเฮ้ยแล้วตรงเนี้ยมันจะชาร์จตรงไหนอะนะครับตรงนี้มีปุ่มเสียบนะครับลูกค้าทั้งหมด2ปุ่มแถมให้2ตัวครับลูกค้าครับเห็นไหมครับนี่คือแสงสว่างหลอด LED มูลค่า299 บาทแถมให้ลูกค้าอีก2ตัวครับลูกค้าเอาไปเลยครับคุ้มค่ามากๆครับและลูกค้ายังไม่พอครับบางคนบอกเฮ้ย แล้วถ้าวันไหนที่จะชาร์จไฟบ้านอ่ะนะเผื่อบ้านลูกค้าบางคนบอกไม่มีปลั๊กไฟครับลูกค้าวันนี้ผมแถมปลั๊กไฟอีก3เมตรให้ลูกค้าอีก1รายการนะครับมูลค่า299 บาทแถมฟรีไปเลยครับลูกค้าครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับปกติแล้วสินค้า1ตัวพัดลมตัวนี้ขายราคา 2,990 บาทนะครับแต่วันนี้ใครดูคลิปนี้เอาราคาพิเศษที่สุดไปเลยครับซื้อพัดลม1ตัวนะครับแถมปลั๊กไฟ3เมตรอีก1ชุดนะครับแถมหลอด LED 2 ดวงนะครับแล้วก็แถมสายชาร์จไฟบ้านอีก1สายนะครับลูกค้าพร้อมใช้งานหมดนี้ในราคาเพียง 1,590 บาท ลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับ 1,590 บาท มีบริการเก็บปลายทางทั่วไทยนะครับ ทางร้านเรารับประกันสินค้าอีก 1 ปีเต็ม ใครอยากได้โปรนี้พัดลมโซล่าเซลล์ชาร์จไฟบ้านก็ได้ ชาร์จมือถือก็ได้นะครับ ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมใน 1 กล่อง เราจัดส่งเป็นกล่องให้ลูกค้าแบบนี้ 1 กล่องนะครับ ลูกค้า ใครอยากได้โปรนี้ต้องรีบๆนะครับ สินค้าล็อตนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ ลูกค้า ใครอยากได้โปรนี้พิมพ์ใต้โพสต์เลยครับ 1590 1590 ขอบคุณครับ